ค่ะคุณผู้ชมคะในกรณีที่เป็นข่าวฮือฮาเมื่อหนุ่มแท็คภรัณยูนะคะ ถูกแม่ของตัวเองนั้นออกมาประกาศพร้อมตัดพ้อว่าลูกชายนั้นไม่เห็นหัว ไม่สนใจวันแม่ก็แค่ยกมือไหว้ธรรมดาไม่มีดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ และก็บอกว่าพ่อแท้ๆเนี่ยปั่นหัวแท็กจนไม่เห็นหัวแม่นะคะ ตั้งแต่แท็กทำงานมาก็ไม่เคยให้เงินแม่เลยสักสลึง เรื่องราวจะเป็นยังไงเช้านี้คุณพ่อของแท็คภรัณยูอยู่กับเรานะคะ ขอต้อนรับคุณพ่อสมชายโรจนวุฒิธรรมค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับเพิ่งเห็นพ่อแท็กตัวเป็นๆ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า
ขอบคุณที่บินมาจากเชียงใหม่เลยนะ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับเพื่อมาร่วมรายการเราในเช้าวันนี้
มาเช้านี้เลย
ผมขออ่านข้อความ
อืม
ครับผม
ที่กลายเป็นข่าวนะฮะเป็นการคอมเมนต์ใต้ภาพของแท็กหน่อยดีกว่านะครับคุณพ่อครับแม่แม่นะฮะบอกว่าให้จำไว้ว่ารถที่พ่อแท็กขับ คือเงิน
อืม
ของแม่บังเกิดเกล้าที่ไม่เคยได้รับการดูแลจากลูก
อืม
หลังจากนั้นแท็กก็ตอบโต้กลับไปว่าเรื่องของครอบครัวไปคุยกับสมชายเองดีกว่าครับคงได้คำตอบครับสมชายคือคุณพ่อนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยเหรอฮะ
นะฮะและแม่ก็บอกกลับมานะครับคุณผู้ชมว่าคำตอบอยู่ที่ลูก ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็คืนเงินแม่มาทั้งพ่อและลูก ในเมื่อไม่มีแม่ ในเมื่อไม่มีแม่ก็คืนเงินแม่มา
อืม
พ่อก็เอาเงินแม่ลูกก็เอาเงินแม่
อืม
นะครับ แย่ทั้งพ่อทั้งลูกสร้างภาพเก่งใส่ความคนก็เก่งทั้งพ่อทั้งลูก
อืม
คืออ่าแล้วสรุปคือยังไงฮะมันมีการยืมเงินและเอารถไปไปจริงไหมพ่อ
อ่า พอเล่า
เอา
งงมากพ่อ
เอาเอาทีเอาเอาเอา ถามผมมาเป็นเป็นหัวข้อดีกว่าฮะ
อ่ะ
<laughs> หนึ่งเรื่อง
เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่ามีการยืมเงินและเอารถไปจริงไหม
อ่าเรื่องแรกครับผม โอเคนะครับคุณวู้ดดี้นะครับตอนที่เขาอยู่กับผม
ครับ
นะครับทำกิจการร้านด้วยกันซึ่งเป็นร้านสมชายสโตร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ขายของดีกิจการดีนะครับแล้วก็ มีชื่อเสียงในแม่ริมอำเภอเล็กๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขายเหล้าฝรั่งแห่งแรกในแม่ริม นะขายพวกแฮมไส้กรอกแห่งแรกนี่ถือว่า แห่งแรก
ครับ
เจ๊งแห่งแรกในแม่ริมเลยครับ
เจ๊งแข่งแรกเลย
เจ๊ง
อ๋อไม่
แม่ริม
เลยเลย
ไม่ดีกิจการไม่ดี
ขออนุญาต
ก็ไปไม่ได้เลย
ไม่ดีค่ะ
เขาเรียกเกินก่อนพ่อกับแม่แท็กนี่คือแยกทางกันมากี่ปีแล้วนะพ่อตั้งแต่
ยี่สิบปี
ตั้งแต่แท็กเจ็ดขวบป่ะ
แปดเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ย
แปดขวบ
อ่า
ก็เท่ากับยี่สิบแปดปีที่
แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกันนานๆคุยกันที
อืม
เลิกกันไม่คุยกันเลย
ไม่คุยกันเลย
ตายจากกันไปจากโลกนี้เลย
เลิกกันไม่ค่อยดี แสดงว่าตอนที่ทำธุรกิจร่วมกัน
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นแยกกันเลย ตอนนั้นแท็กยังเด็กๆอยู่
เจ๊งก่อนครับ
เจ๊งก่อน
เจ๊งก่อน
เจ๊ง
เจ๊งก่อนแล้วถึงแยก
เจ๊งก่อนเขาไปหาไปมีคนใหม่ผมก็อยู่เลี้ยงลูกสองคน
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเลี้ยง
อ่าพ่อก็เลี้ยงแท็กแล้วก็ลูกอีกคนหนึ่ง
เลี้ยงแท็กมา
ครับผม
นะครับ
อืม
และเงินห้าแสนนี่นะครับถ้าเขาให้ให้ผมยืมเงินห้าแสนจริง
ครับ
ถามว่าเงินมาจากไหนประการที่หนึ่ง
อ่า ครับ
ประการที่สองเขาเขาให้ผมยืมเงินห้าแสน นะครับ ถ้าผมได้เงินเข้ามาร้านผมไม่เจ๊ง
อ่า
นะฮะประการที่สาม พอร้านเจ๊งเขาก็ทิ้งผมไป
ครับ
อืม
ให้ผมต้องเลี้ยงลูกเป็นเวลามา ยี่สิบ ปี
ครับ
พร้อมทั้งหนี้สินที่ผมต้อง
เคลียร์
แบกรับ
แบกรับแล้วก็เคลียร์
เคลียร์แล้ว
เคลียร์หมด เคลียร์พี่ เคลียร์น้อง เคลียร์ป้า เคลียร์น้า เคลียร์อาหมดเลย
แสดงว่าห้าแสนเท่าที่พี่เข้าใจนะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ฟังดูมันเหมือนเกิดขึ้นหลังจากที่เลิกกัน ถูกไหม ใช่ไหมพ่อ
เลิกกันใช่ไหมฮะ
หลังจากเลิกกันแล้วถึงไปเอา
เลิกกัน
เขาบอกว่า <clears throat> เหมือน
เงินห้าแสนอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่เลยครับผม
ทำนองว่าเหมือนไปเอารถของเขามาขับด้วย
เพราะว่าซื้อรถเนี่ยมันคงไม่ได้ยืมมาตั้งแต่
อืม
โอเค
ยี่สิบปีที่แล้วหรอก
รถนี่คือเราพูดถึงรถสมัยก่อนป่ะฮะ
รถสมัยนี้
ครับโอ้
เออ
รถกันเล็กๆ ที่แท็กซื้อมาเป็นรถคลาสสิก
เออ ครับ
ไม่หลายล้านไม่ใช่รถหรู
ฮะ
อืม
แค่สองสามแสน
อ่าคันนี้แหละ
อ่าเสร็จแล้วนี่เขาก็บอกว่าป้าอยากใช้รถไหมผมว่าผมก็อยากใช้ผมผมชอบ
อืม
ใช่ไหมครับ ผมก็เอามาให้ป้าป้าใช้ก็ได้ แล้วแท็กเอาฟอร์จูเนอร์ป้าป้าไปใช้ แล้วผมก็บอกว่าเออถ่ายรูปส่งว่ารถถึงเรียบร้อยยกนิ้วมือแค่นี้เอง
อ่า ตอนซื้อตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
อ่า
รถไหนฮะ
รถที่ว่าเนี่ย
ก็ซื้อเมื่อกี่ไม่กี่เดือนนี่เองแท็กซื้อนะ
เพราะงั้นห้าแสนที่ว่านี่คือเงินซื้อรถคันนี้ป่ะ
คันนี้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยครับ
อืม
ครับ
เงินห้าแสนที่ผมยืมเข้ามาเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
อืมอืม
อ้าวแล้วเขาบอกว่ารถคันที่ปัจจุบันนี้ที่แท็กใช้อยู่ก็เป็นเงินแม่ซื้อให้
รถคันเนี้ยนะฮะ
ครับ
รถคันนี้ไม่ใช่หรอกครับ ผมถามก่อนว่า แท็กมี มีงานทำอยู่ในวงการใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็มีธุรกิจของผม
ครับ
อืมตอนนี้นะฮะตอนนี้
นะครับธุรกิจผมก็ไปด้วยดี
ครับ
ครับ
อืม
นะครับผม
ครับธุรกิจโรงแรมใช่ไหมพ่อ
ทำธุรกิจโรงแรม
อ่า
อืม
แล้วก็แท็กก็มีรายได้แน่นอน เพราะฉะนั้น
อ่า
อืม
ผมถามหน่อยว่าเขามีอาชีพอะไร
ครับ
ผมยังไม่รู้เลย
อ
อ่า
เอาอย่างนี้ขอเรียนถามอย่างนี้ว่าคุณแม่ออกมาโต้ว่าไม่เคยทิ้งลูกชายพร้อมกับส่งเสียเลี้ยงดูมาตอนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ืม
โอเคครับ
เขาบอกอย่างนั้นตกลงเรื่องราวความจริงๆมันเป็นยังไง
คืออย่างนี้นะครับ คุณวู้ดดี้เอ่อคุณคุณมดดำ
รถดำ
ผมแต่งงานกับเขามาเนี่ยสิบปีก็มีลูกได้แปดขวบ
อืม
แปดขวบเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จากผมไป นะฮะ แล้วเขาผมเนี่ยนะบอกว่า ไม่ต้องเลิกกันได้ไหม
อืม
สงสารเธอลูกเถอะ เขาบอกว่าไง เขาจะไป เขาเนี่ยไปบอกให้ผมไปถอนทะเบียนนะ ผมจำได้ที่ผมไม่แต่ง ผมก็ถอนให้เขานะ
อืม
แล้วผมไปอยู่กับเขาที่หอแห่งหนึ่ง แท็กก็ยังรู้ดี นะ เขาบอกมาอยู่กับเขาทำไม ทำไมไม่กลับบ้าน โอ้ผมวันนั้นผมก็กลับเลย แล้วผมก็บอกว่า เขาก็บอกเออเลี้ยงลูกให้ดี แล้วจะคอยดู ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลี้ยงลูกมาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
อืม
นะครับผม แต่เงินที่เขาให้แท็กบ้างไม่ให้ผมก็ไม่รู้
อืม
ผมก็ดูแลแท็กมาโดยตลอด
แสดงว่าในตลอดระยะเวลาที่เลิกกันเนี่ยติดต่อกันไหมฮะ
อืม
ไม่เลยครับ
เพราะ
แท็กกับแม่
ผม
แล้วแท็กกับแม่ล่ะฮะ
ล่ะแท็กกับแม่ล่ะความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ
เอาตรงๆพ่อ
ผมบอกตรงๆผมทำงานตลอด
ครับ
นะครับมาเรียนผมทำงานผมก็เอาลูกไปเรียนว่ายน้ำ
ครับ
ที่สารุจิในมช
ครับ
เดินทางมาในเวลาตั้ง สามสี่ กิโล ผมลืมไปรับลูก ลูกเดินทางกลับดูสิ รถไม่ชนก็ดีแล้ว รถไม่หลงทางก็ดีแล้วเงินติดกระเป๋าก็ไม่มี
อืม
เดินกลับมาผมก็แท็กป้าขอโทษนะ แท็กลืมป้าป้าลืมจริงๆ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างแท็กืกับแม่เขาล่ะฮะ
อ ม อืมอืม
นะเดี๋ยวผมผมจะเล่าตอนนี้ก่อนเนาะ
อืม
ผมเนี่ยลำบากกับเขา เขาไม่รู้ ใช่ไหมครับ และเขาจะมาเรียกร้องอะไรอ่ะตอนเนี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
ถามว่าเลี้ยงดูเหรอสิบห้าปีเนี่ยนะเขาไม่ได้ได้เลี้ยงดูผมไปต่างประเทศเป็นเดือนผมถามมาแท็กแม่มาป่ะเขาบอกไม่มาเลยเป็นเดือนโอ้โหไม่ได้มาเลยเหรอวันนั้นแหละผมถึงบอกลูกว่าแท็กป๊าป๊าเลิกกับแม่แล้วนะ
อืม อืม
ที่อ่างแก้วมช
อืม
ก็คุยกันมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เจอเข้ามาเลย
อืม
เข้าไปอยู่สุขสบายผมก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อน
อืม
นะไปไม่ไปขอความช่วยเหลือจากเขาผมก็อยู่ภาษาผมสองคนพ่อลูก
ครับ
นานๆเขาก็มาหามาหามาหาแท็กทีหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
ไม่พ่อครับแต่ทางคุณแม่เนี่ยเขาบอกมาว่านะครับว่าคุณพ่อเนี่ยล้างสมองพี่แท็กครับให้
อืม
ให้
อืม
เกียรติแม่เออ
เกียรติแม่
ให้
อืม
มันยังไงกันครับ
เกลียดใช่ไหมอ๋อ
ไม่ผมถามว่าดูละครมากไปหรือเปล่า
เออ
<laughs>
นะฮะผมจะไปล้างสมองเขาทำไม
ครับ
นะถ้าถามผมว่าถ้าเขาบอกว่าแม่คุณไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
อืม
คุณจะชอบไหมแต่เขาเห็นมาตลอดแม่เขาดีดูแลเขามาโดยตลอดเลี้ยงเขามาตลอดนะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็ยิ่งจะเกลียดคนที่ว่าสินะครับ
อ
เอือแล้วคือพ่อคิดว่าที่คุณแม่ออกมาโพสต์เรื่องเนี้ยใน
ม
Instagram เนี่ยเพราะอะไร
ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาเพราะอะไร
นั่นแหละ
อืม
จริงหรือเปล่าฮะที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยบังคับให้ลูกเนี่ยไปรักแม่ใหม่มากกว่าแม่เก่าอ่ะนี่เขาบอกว่าตามข่าวเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็เรา
อืม
ใช่ฮะตามข่าวมันเป็นอย่างนั้นผมก็รู้นะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็ยิ่งละครหรือเปล่าฮะผมจะไปทำอะไรเพราะว่าแท็กก็รู้จักคุณแม่ใหม่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เออ
อืม
นะเราเป็นเพื่อนกันเราคอยดูแลช่วยเหลือกันมาโดยตลอด
ครับ
นะครับไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องให้ไปเอาธูปไปกราบไหว้ผมไม่อะเพราะว่าแท็กเขาก็โตแล้วเขามีสมองเขามีความคิด
ครับ
อืม
คุณก็รู้อยู่เขามีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับผม
อืม
คุณสมชายผมถามนิดหนึ่งคือจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนกับว่าข้อความในโซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ
อืม
ที่มีการโพสต์กันเนี่ยมันเป็นตัวชนวน
ครับ
อืม
ครับ
ทำให้เราต้องมาเคลียร์กันในเช้าวันนี้
อืม
ครับผม
มันมีอะไรเกิดขึ้นครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่จู่ๆทำให้แม่ต้องโพสต์ข้อความแบบนั้นลง Instagram
อืม
อันนี้ผมว่าพ่อต้องรู้และแท็กต้องรู้
ใช่
ผม
มันคืออะไร
ผมคิดว่านะฮะคืออย่างนี้ฮะปกติเนี่ยนะครับแท็กเนี่ยนะฮะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพสมัยก่อนที่เข้าวงการใช่ไหมฮะเขาก็ผมก็ส่งเงินให้เขาเดือนละหมื่นสองหมื่นเสร็จแล้วสักสองสามปีเขาบอกว่าป๊าป๊าไม่ต้องส่งเงินมาให้ให้แท็กแล้วนะ
ครับ ครับ
แท็กมีเงินใช้ละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อที่ดินเพื่อจะสร้างบ้านแท็กก็ส่งมาให้ผมตลอดเวลา
ครับ
ในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ส่งมาตลอดเวลาแล้วก็เวลาเขาไปที่เชียงใหม่เขาก็ไปหาผม
ครับ
ตลอดเวลาเวลาวันปีใหม่เวลาสงกรานต์ก็ไปดำหัว
อืม
ครับ
แล้วก็วันพ่ออะไรเนี่ยเขาก็มาผมตลอดมา
มาหา
ครับ
นอนกับผมตลอดเวลาแล้วก็ถ่ายรูปลงไปให้อินสตาแกรมอะไรพวกนี้
ครับ อืมอืม
อ๋ออืมอืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอาการน้อยใจของแม่เขาหรือเปล่า
อืม
อืม
ว่าอะไรก็พ่ออะไรก็พ่ออะไรก็พ่อแล้วถ่ายรูปไปเนี่ยเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้มีการติดต่อกับแม่
อืม
ใครครับ
พ่อ
โอ้โหผมก็บอกแล้วไง
และแท็กก็ไม่ได้ติดต่อกับแม่ด้วย
ผมไม่ทราบครับเพราะเรื่องของแท็ก
อืม
แล้วถามถึงบอกว่าเมื่อกี้ที่เราค้างความสัมพันธ์ระหว่างแท็กกับแม่ตลอดระยะเวลาคุณพ่อพอรู้ไหมฮะว่าเป็นไง
เขาติดต่อกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาติดต่อกันไหมหรืออะไรยังไง
ผมว่าคงติดต่อนะ แต่คงคงผมก็ไม่ให้ถามแท็กนะ ว่า
อืม
เขาติดต่อยังไงเพราะว่าแท็กเนี่ยเขาก็จะมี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 ส่วนแต่ของผมเนี่ยเขาติดต่อมาเป็นประจำผมก็ถามว่าตอนนี้แท็กอยู่ไหนเป็นไงสมชายสมชายก็คือผม
อืม อ๋อเขาจะเรียกพ่อสมชายใช่ไหม
สมชายภรัณยูผมก็เออภรัณยูไปไหนสมชายวันนี้จะไปไหนสมชายอยู่ที่ไหน
ครับ อ่า
อ่าผมว่าแท็กอยู่ที่ไหนภรัณยูอยู่ที่ไหนก็เราก็ถามห่วงใยกันตลอดนะไปไหนเราก็คุยกันโดยตลอดเวลา
อ๋อ อืม
อืม
อืมเพื่อนอืมอืม
นะครับเราก็เป็นห่วงเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกัน
อืมอืมอืม
นะมีอะไรก็บอกกันสอนกัน
อืมอืม
นะสม
หลังจากหลังจากข่าวนี้ออกนำเสนอไปเนี่ยซึ่งเป็นข่าวมาหลายวันแล้วผมเชื่อว่าก็คงมีคนดูหลายคนต้องติแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัว
ค่ะ อืม
พ่อแม่ถึงแม้จะห่างกันไปแล้วก็ตามทีแต่ทำไมจะต้องมีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นที่สาธารณะ
อืม
เหมือนกับว่าเอาเรื่องส่วนตัวมาประจานอย่างนี้ดีกว่า
เออ
พ่อพร้อมรับกับคำติไหมต่อจากนี้ไปเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้
พ่อ
อ๋อผมถือว่าแท็กเป็นคนของสาธารณะนะ
ใช่
ครับ
อืม
และเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ครับ
นะการที่แม่มาเรียกร้องแบบนี้ผมว่าคุณแม่เขาต้องการอะไร
อืม ครับ
นะฮะคุณแม่ไม่คุณแม่เกิดเข้ามานะคุณแม่ไม่ได้ ไม่ได้สร้างเข้ามานะแล้วคุณแม่ก็ทำให้เขาเสียใจ
ครับ
นะแล้วก็ผมก็บอกเลยว่าตลอดเวลาสิบห้า ยี่สิบปีเนี่ยผมเลี้ยงลูกมาโดยตลอด
อืม
นะผมถามว่าแท็กรัก รักแม่ไหมรัก แต่ผมไม่ผูกพัน
อืม
อืม
ยี่สิบกว่าปีเนี่ยเงินทองซื้อไม่ได้นะ
อืม
ครับ
เวลา
อืม
กับความผูกพัน
ครับ
เราทุกเราเราเราสุขเราทุกข์ด้วยกัน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นสายใยที่เราคิดว่าสุดยอดของความ
คุณพ่อครับโทษนะครับคุณพ่อคิดยังไงครับกับอ่าคำว่าพี่แท็กเนี่ยอกตัญญูกับคุณแม่ครับ
อืม
ที่เขาว่ากัน
ที่เขาว่ากัน
คำว่าอกตัญญูเนี่ยเหรอครับสำหรับแท็กนี่นะครับผมเลี้ยงมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยผมรู้ว่าแท็กเป็นคนยังไง
ครับ
นะครับแล้วตลอดเวลาเนี่ยนะฮะเขาก็ดูแลผมมาอย่างดีอย่างที่ใน เขาลงใน อินสตาแกรม
อินสตาแกรม
ครับ
อืม
นะครับก็มาหาผมตลอดเวลาเงินทองก็ให้ผมตลอดเวลาผมพูดแล้วเขาก็เชื่อฟังตลอดเวลา แล้วมีอะไรเหรอที่เขาอกตัญญูกับผมไม่มี
อกตัญญูต่อแม่
ต่อแม่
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 อืม
นะครับก็แม่เขาไม่ได้เลี้ยงเข้ามา ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมน่ะเลี้ยงเข้ามา
อืม
ใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็ความผูกพันอ่ะเขาคงมีกับแม่น้อยไปหน่อย
อืมอืมอืม
นะฮะแต่มีกับผมมากไป
อืม
จนไม่เป็นที่ถูกใจของแม่หรือเปล่า
อืม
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 แล้วอย่างนี้พ่อจะทำยังไงครับกับอ่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผม
ยังไงต่อ
ยังไงต่อดีครับ
ผมก็เฉยๆเพราะผมอยู่ของผมมายี่สิบ
อืมพ่อทำไงอ่ะอืม
ยี่สิบกว่าปีผมก็ไม่ได้เคยไปวุ่นวายกับชีวิตของเขาเลย
อืมอืม
นี่นะฮะ ครับผม
อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้มันมี ไอ จี ไงมีอินสตาแก
ครับ
ใช่
รมคนก็โพสต์อาจจะ ถ้าตามรู้สึกพี่แล้วพี่ไปอาจไปวิเคราะห์ได้แต่พอเห็นแล้วอาจจะรู้สึก
แม่เองก็อาจจะไม่ทราบว่ามีคนติดตามหรือว่านักข่าวติดตามแท็กกันเยอะ
อาจจะรู้สึกอืม อืมอืม
นะแม่ก็คงอาจจะโพสต์เพราะว่าอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
แต่คงไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นข่าวและดังขนาดนี้
มันจะเป็นข่าวใช
เชื่อว่าอีกไม่นาน
่
ก็คงจะจบ
ไม่ไม่ใช่
<coughs> ว่า
ผมเชื่อว่าอีกไม่นานคุณแม่เองก็คงจะต้องออกมา
มาพูด
ใช่ใช่ใช่
พูดแน่นอนนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณพ่อสมชายนะฮะที่วันนี้มาตอบคำถามเคลียร์ทุกประเด็นคำถามกับรายการตื่นมาคุยของเรานะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอให้เรื่องวุ่นๆ
ที่เดินทางมาจากเชียงใหม่ด้วยนะ
ครับผม
จบลงอย่างรวดเร็วนะฮะครับขอบพระคุณมากครับ
อืมนะคะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณพ่อมาก
ครับ
ครับ
ตื่นมาคุย